ชีวิตครั้งหนึ่ง คุณเคยเที่ยวคนเดียวหรือเปล่า คำตอบวันนี้อาจจะยังไม่ใช่ แต่ถ้าคุณได้มาลองสักครั้งแล้วล่ะก็ ผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นความสุข ที่คุณกำลังพยายามตามหาอยู่ก็ได้ นี่เป็นครั้งที่สองกับการออกเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวของผม ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมชอบการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวหรือเปล่า ผมรู้ใช่ว่าการเดินทางคนเดียวในวันนั้น ทำให้ผมคิดถึงและออกเดินทางคนเดียวในครั้งนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางต่อและลองอีกสักครั้งกับหัวใจที่ปรารถนา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ฝนตกเฉย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำผุดนะครับ น้ำผุดทับลาว เดินไปตรงไหน น้ำผุดเดินไปตรงไหนครับ มาคนเดียวครับ อ๋อ เข้าไปตรงนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ ตรงนี้เหรอครับ น้ำผุดทับลาว ตั้งอยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากดิน ไหลออกมาจากตาน้ำ และทอดยาวเป็นลำธาร บริเวณน้ำผุดมีต้นไม้ใหญ่ที่แผ่รากออกมาสวยงาม ทำให้ดูแปลกตา กลายเป็นจุดอันซีนของคนที่นี่ และนักเดินทางหลายๆคน นั่นจึงทำให้ผมเลือกที่จะแวะมาที่นี่ก่อน เมื่อเดินทางมาถึงอำเภอคอนสาร น้ำโคตรเย็นอ่ะทุกคน น้ำโคตรใสเลย ถ้าใครมาที่อำเภอคอนสารนะครับ มาที่น้ำผุดทับลาวนะครับ แนะนำเลย มันมีที่ให้เล่นน้ำด้วยนะครับ เราสามารถลงเล่นได้นะครับ น้ำใสมาก เป็นสีฟ้าเลยนะครับ เป็นน้ำที่ผุดออกมา มันก็เลยทำให้เป็นน้ำใส น้ำมัน ดูครับ น้ำใสมากเลยนะครับ ผมใช้เวลาไปกับการนั่งเล่น ปล่อยใจไปกับสายน้ำ กดชัตเตอร์ถ่ายรูปอย่างที่ใจผมต้องการ ความสุขที่ได้ใช้เวลาแบบไม่ต้องรีบ อยากออกตอนไหนค่อยออก เมื่อนึกย้อนกลับไป ผมเคยสงสัยถึงผู้คนที่ออกเดินทางคนเดียวที่ผมได้พบเจอหลายคน ว่าทำไมถึงเที่ยวคนเดียว มันอาจจะไม่แปลกสำหรับกลุ่มของนักเดินทาง แต่มันแปลกมากสำหรับผมในตอนนั้น ถึงวันนี้ผมได้เรียนรู้และพอเข้าใจบ้างแล้ว ผมออกเดินทางต่อ ปลายทางที่ผมไม่ได้ทำการบ้านหาข้อมูลมาก่อนเลย รู้ใช่ว่าที่นี่มีเส้นทางให้ปั่นจักรยาน ใกล้ชิดกับธรรมชาติ หลายคนมาที่นี่เพื่อส่องสัตว์ ผมจึงตั้งใจที่จะเอาจักรยานคันโปรดของผม ไปปั่นเล่นชมสัตว์ ถ่ายรูป สัมผัสกับธรรมชาติ ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองดูสักครั้ง สวัสดีครับ ทุ่งกะมังครับ ไปกางเต็นท์ครับ
ได้ติดต่อไว้ไหมครับ
ยังครับ
ต้องติดต่อมานะครับ
เอ้า ต้องติดต่อเหรอครับ
วัน ไปลองไป
อ๋อ ปกติต้องโทรมาแจ้งก่อนอย่างนี้เหรอครับ
ไปติดต่อ
อ๋อ ทุ่งกะมัง ต้องโทรมาติดต่อมาจองก่อนนะครับ ผมไม่เคยรู้ The plan is the plan ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ผมว่าจะเข้าไปกางเต็นท์นะครับพี่
ได้ติดต่อมาหรือยังคะ
ผมไม่รู้ว่าต้องติดต่อมาก่อนอย่างเงี้ยครับ ว่าจะ walk in
Walk in ที่ด่าให้เข้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ เขาบอกว่าให้ลองมาติดต่อตรงนี้ดูครับ อ๋อ อุทยานเขาปิดกี่โมงครับพี่
ที่นี่ปิด4 โมงค่ะ4 โมงถึง4 โมงครึ่งเพราะว่าเผื่อเวลาไปกลับค่ะถ้าจะไปกลับเพราะว่าเส้นทางเราไม่มีสัญญาณติดต่อยากแล้วก็ช่วงเวลาที่สัตว์ออกหากินนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แต่พี่จะไปกางเต็นท์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ด่านให้เข้าได้เนาะ
ครับ
ไม่ พี่ walk in นะคะรบกวน
ครับ
เพราะว่าตามจริงมันก็ต้องจองล่วงหน้า
อ๋อ ต้องจองล่วงหน้า
15 วันหรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ผมไม่รู้เลยครับ แสดงว่าวันนี้ไม่มีใครมา กางเต็นท์ใช่ไหมครับ ไม่มีคน อ้าว ตายแล้ว เข้าอยู่ครับ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ รบกวนกรอกเอกสาร
ที่กางเต็นท์ไม่น่ากลัวใช่ไหมครับพี่
ค่ารถกับค่าคนเป็น90 บาทค่ะ
90 บาท
มหาสารคามทีม
ค่ารถ60ค่าคน30เป็น90
EP
เรียบร้อยครับ Walk in ปกติต้องจองก่อนนะครับ ถ้าจะมา ทุ่งกะมัง ผมไม่รู้ ว่าเขาจะมาแบบมีกางเต็นท์หรือว่าไม่มีนะครับ ก็ เข้ามาก่อน ตอนนี้4 โมง เขาบอก25 กิโลอ่ะจากนี่ไป ไกลมาก ไปครับ ได้มาแล้ว ทางเล็กมากนะครับทุกคน โอ้โห 25 กิโลทางแบบนี้ เขาบอกว่าไม่อนุญาตให้เข้าหลัง 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็น เพราะว่ามันเป็นเวลาที่สัตว์ออกหากินนะครับทุกคน แล้วก็มันจะไม่มีสัญญาณ โทรศัพท์ จะไม่สามารถติดต่อใครได้นะครับ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุเป็นอะไร แต่ว่า ถ้าเรานานเกิน ใช้เวลานานเกินไปในการเดินทางยังไม่ถึงเขาก็จะวอหากันนะครับ แล้วก็เขาก็จะตามหา ตอนนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณ GPS นะครับทุกคน คือทางแบบ ทางเละมากอ่ะ อุ้ย ทางเป็นหลุมเป็นบ่อ โห แล้วมันจะค่ำแล้ว ปกติเจ้าหน้าที่จะไม่ให้เข้ามานะครับ การจะเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติทุ่งกะมัง จะต้องขับรถเข้าไปในป่าลึกกว่า 25 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางกว่า 1 ชั่วโมง ขณะเดินทางเข้าไป เราจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะสถานที่แห่งนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต น่าจะถึงแล้วนะครับทุกคน
มุ่งหน้าทางใต้แล้วกลับรถ
มาว่าจะมากางเต็นท์นะครับ
กางเต็นท์เลือกได้เลยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้านค้าปิดกี่โมงครับ
แล้วก็ปิดแล้วค่ะ5 โมง
อ่า มีมาม่าไหมครับ
มาม่ามีค่ะ
เงียบจังเลยวันนี้
ช่วง
มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยไหมครับกลางคืน
แถวนี้เหรอคะมีบ้านพักเจ้าหน้าที่แล้วก็ จะมีเมนอยู่ที่สำนักงาน
อ๋อ แต่ว่าแถวนี้จะไม่มีใครเลยใช่ไหมครับ
จะถัดอาคารไปน่าจะมีบ้านพักเจ้าหน้าที่อยู่
และผมก็เดินทางเข้ามาถึงจุดกางเต็นท์ของทุ่งกะมัง ที่ดูเหมือนว่าวันนี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่คนเดียว มีเพียงแค่ผมที่ออกเดินทางมาเพียงลำพัง ด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่อยากจะออกมาเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตดูบ้าง พระอาทิตย์ใกล้ที่จะหมดแสงของวัน เป็นช่วงเวลาที่ผมจะหาจุดกางเต็นท์ได้แล้ว ผมไม่รู้ว่าเป้าหมายของคนเราจะต้องยิ่งใหญ่สักแค่ไหน แต่สำหรับในหนึ่งวันของผมที่ได้ออกจากบ้าน ก็ขอแค่เป้าหมายนั้นยังคงเป็นเป้าหมายเดิมอยู่ ไม่ผันแปรไปตามสภาวะข้างหน้า ในแบบที่ใครพยายามหยิบยื่นให้ จนไม่เหลือเค้าของเส้นทางเดิม หลายครั้งการเดินทางจะมีช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจ กับปลายทางที่เป็นเป้าหมายของการเดินทาง เพียงเพราะสถานการณ์บางอย่างที่ตกอยู่ในความลำบากของเส้นทาง การเดินทางทำให้ผมค้นพบว่า การปรับตัวและยอมรับกับสภาวะที่เป็นอยู่ให้ได้ ดูเหมือนจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น บางอย่างที่ไม่เคยประสบพบเจอในเซฟโซนของตัวเอง ทุกสิ่งถูกปลดล็อกด้วยกุญแจเพียงดอกเดียว กุญแจที่พาผมมาอยู่ที่นี่ และกำลังทำอยู่ตอนนี้ ที่เรียกว่าการเดินทาง ตอนนี้เวลา ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็อยู่ในเต็นท์เรียบร้อยครับ ขอให้คืนนี้ผ่านไปด้วยดี ขอให้สว่างเร็วๆ นอนแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเก็บกระเป๋าขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ แผนของผมวันนี้ก็คือจะไป ปั่นจักรยานเล่นนะครับ ที่ทุ่งกะมัง ไปดูบรรยากาศที่นั่นครับ ว่าตอนเช้ามันจะเป็นยังไง ไป let's go การเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มักจะนำพาเราเข้าสู่วงจรใหม่ไม่รู้จบ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเดินทางนั้น เมินเฉยต่อสิ่งที่เรียกว่าความลำบาก เพราะเมื่อไร้ซึ่งความลำบากแล้ว ก็คงไร้ซึ่งการเดินทางเช่นกัน เมื่อองค์ประกอบจัดวางทุกอย่างจนเข้าที่ ความลำบากในเส้นทางจะแปรสภาพเป็นความทรงจำที่ชัดเจน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งกะมังแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศอย่างสวยอ่ะ บรรยากาศตอนเช้านะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราจะไป ดูกวางนะครับตรงนั้น เราจะปั่นจักรยานไปนะครับ มันจะกลัวคนไหมอ่ะ มันจะมีเส้นทางให้ ปั่นจักรยานนะครับ ปั่นไปตามเส้นทางนู้น เดี๋ยวจะปั่นไป ดูว่ามันจะเป็นอะไร ปั่นไปแล้วมันจะคืออะไรตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไปจุดนั้นก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เห็นพี่เจ้าหน้าที่เขาบอก สวยครับ ถ่ายรูปสวยมาก ทุ่งกะมังตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เป็นทุ่งหญ้าธรรมชาติ เป็นลานโล่งกว้าง มีสัตว์ป่าจำพวกเก้ง กวาง และเนื้อทรายเป็นจำนวนมาก นักท่องเที่ยวหลายคนเรียกที่นี่ซาฟารีเมืองไทย สถานที่แห่งนี้จึงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาสัมผัสกับธรรมชาติ ใกล้ชิดกับสัตว์ป่านานาชนิด จะว่าไปผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเขานิยมมาเที่ยวกันในช่วงไหน เหมือนผมไม่ได้อ่านไลน์กลุ่ม เลยหลุดเข้ามาอยู่ในทุ่งหญ้าลานกว้างๆในป่าเขาเพียงลำพัง ซึ่งนั่นก็คงไม่ใช่ปัญหาของคนที่ชอบเที่ยววันธรรมดาคนน้อยๆอย่างผมอยู่แล้ว นะครับ เราจะขี่ไปตาม เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางปั่นจักรยานนะครับ มันมีน้ำว่ะ ไป let's go ดูบรรยากาศนะครับ เหมือนขับรถไปทุ่งนา <laughs> บรรยากาศโคตรดีเลย ว้าว เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะไปนู่น ปั่นไปนู่น สวยงาม บรรยากาศชิลๆนะครับ การเดินทางที่พาผมมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ ในชีวิตคนเราเมื่อจบจากวัยเรียนและก้าวเข้าสู่วัยทำงาน ผู้คนก็มักจะปีนขึ้นไปบนยอดเขาแห่งทุนนิยม และกระโดดลงมาในสระแห่งกองเงินกองทอง การท่องเที่ยวถูกใช้เป็นเครื่องประดับในความสำเร็จมากกว่าความรู้สึก การอยากทำบางสิ่งที่ชื่นชอบแต่ไม่สามารถสร้างรายได้ ก็อาจจะถูกสังคมมองจากหางตาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ว่าการที่คนเราเรียกว่านั่งโง่ๆยามเช้า ในบางช่วงของเวลาที่ไร้ข้อผูกมัด กลับให้ความรู้สึกสมหวังทั้งที่ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ มากกว่าการได้ทรัพย์สินมาครอง แต่กลับไม่สามารถขยับไปไหนได้ เพราะเลือกที่จะรักษามันไว้ทั้งชีวิต